สวัสดีครับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับคนที่เกิดวันเสาร์คือพระเสาร์เทวามาคุ้มครองปกปักรักษากับช่วงดวงรวยโชคกับอาจารย์หัตถาเลขจิตนะครับจากเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตหลายท่านก็คงได้ติดตามรับชมนะครับกับเพจเรื่องราวของลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตเป็นการดุลในธาตุทั้งสี่วันนี้ผมจะมาถอดธาตุให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ดินน้ำลมไฟประกอบเป็นอาการทั้งสามสิบสองเนี่ยฮะดินน้ำลมไฟนะฮะในธาตุทั้งสี่เนี่ยสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะอย่างคลิปที่ผ่านมาผมก็ถอดธาตุให้แต่ตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารนะมาจนถึงท่านเป็นอ่าเขาเรียกว่าผู้โชคดีท่านสุดท้ายเลยนะฮะที่เข้ารอบนะฮะลุ้นรับรวยนะฮะ สายมูต้องมีนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ติดตามนะฮะจากลายเซ็นก็ดีนะผมก็จะรู้ท่านจะรู้ว่าผมได้ออกแบบลายเซ็นด้วยการหนุนธาตุทั้งสี่แต่ว่าเส้นพวกนี้ที่ผมขีดขีดเนี่ยนะฮะมันเป็นเส้นการดำเนินการเรื่องของการนำธาตุนะโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นว่าพระเสาเทวานะจะมาสถิตรักษานะฮะและให้โชคลาภของท่านไหมผมคำตอบคือณตอนนี้ฮะหลักชัยฐานที่ดีนะฮะพระเสาเทวายังจะให้คุณเหมือนเดิมใครที่เคยได้โชคลาภก็จะได้ต่อยอดเดิมต่อไปนะครับคือได้ง่ายแต่ครั้งที่แล้วครั้งนี้ก็จะต่อไปงวดนี้ก็จะตามมาฉะนั้นใครที่เคยโชคลาภนะครับวันเสาร์นะฮะตอนนี้ยังไม่นายไม่หายไปไหนโชคลาภยังมาต่อเนื่องแล้วก็ลุ้นรับได้เลยนะฮะส่วนสาย อ่าส่วนสายมูต้องมีก็คือท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะฮะพระเสาเทวามาอภิบาลมาเกื้อกูลแล้วก็มาปกปักรักษาฉะนั้นโชคลาภถึงแม้จะมาต่อเนื่องแต่ท่านอย่าลืมนะฮะท่านอาจจะเป็นทุกขลาภเล็กๆน้อยๆเพราะคนใกล้ตัว คนใกล้ชิดมิตรรู้ใจนะฮะลูกเต้าในบ้านนะฮะป่วยๆเจ็บๆนะฮะอาจจะต้องมีค่าอยู่ค่ายารักษาบ้างเขาเรียกว่าทุกขลาภเล็กๆนะครับแน่นอนก็ใช้วิธีง่ายๆเลยนะถ้าท่านอยากจะได้โชคลาภต่อเนื่องนะครับหรือแม้แต่เอ่อเขาว่าไม่ใช่ทุกขลาภที่เกิดขึ้นนะก็ใช้วิธีนะเขาเรียกตัดตอนเรื่องสภาวะที่จะเป็นอุปสรรคไปก่อนนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะการถวาย เป็นโอสถรักษาอภิบาลพระนะฮะตู้ยาสามัญประจำบ้านหรือนะฮะยาสามัญประจำบ้านยาธาตุนะครับหรือไอของใช้ต่างๆที่บำบัดห้องน้ำก็ได้พวกนี้สามารถที่จะให้พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรที่ใดก็ตามพอทำทานสร้างบารมีสร้างบุญอย่างนี้แล้วความสมบูรณ์ในกายในจิตมันมั่นคงแล้วมันก็สาภาวะการเสี่ยงดวงก็มีฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่เกิดพระเสาเทวาถ้าจะให้มีความคล่องตัวอย่างต่อยอดเรื่องหน้าที่การงานและการเงินนะสำหรับกิจกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่ากำไรกำไรที่เคยได้มาแล้วก้อนต่อไปก็จะได้ต่อเนื่องเหมือนพูดง่ายว่าขายประกันก็ได้ค่าคอมมิชชั่นคนนี้แล้วพี่ซื้อเสร็จน้องซื้อต่ออย่างนี้นะฮะผมยกตัวตัวอย่างให้ว่าท่านจะได้นะกำไรกำไรจากโชคลาภแบบที่บอกเนี้ยนะครับต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะก็ต้องทำนะลองทำตามที่ผมบอกนะครับแนะนำง่ายๆนะการทำทานสร้างบารมีนะครับจิตใจดีนะครับจิตใจไม่ฝ่อไม่ห่อเหี่ยวไปเนี่ยทุกอย่างมันก็จะมาเกื้อกูลแล้วก็ทำให้ผ่านพ้นในวิกฤตแรงๆได้นะครับ ส่วนฤกษ์ผายามงคลนะครับ วันคนที่เกิดวันเสาร์วันเสาร์เนี่ยฤกษ์ที่ดีตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับสิบสามนาทีถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับฤกษ์พวกนี้นะฮะจะเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับมั่งมีสีทรัพย์นะฮะทำอะไรก็ประสบสำเร็จไม่ว่าหน้าที่การงานงานใหม่ๆกิจการที่จะลงทุนต่อยอดกับคุณจะไปได้สวยไปได้ดีครับวันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับนะฝากติดตามในเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตถ้าท่านใดติดอกติดใจนะฮะอยาก subscribe อยากติดต่ออยากติดตามผมฝากด้วยขอบคุณมากกับเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนะครับแล้วผมจะได้นำคลิปดีๆมาฝากสายมูนะสำหรับท่านที่ชอบแบบนี้ต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ